ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง watGamer นะครับ วันนี้วัดจะมาเปิดของดองต่างๆนะ วัดเป็นคนชอบดองของนะครับ พวกเพชรพวกอะไรวัดจะดองไว้นะ ค่อยรับทีเดียว สายดองก็อย่าลืมนะครับ ถ้าลืมก็จะหายไปในทันทีนะ อ่า เรามาดูที่อีเวนต์กิจกรรมนี้กันครับ จูนี่จูน่านะ นะครับ เรามาดูกัน ล็อกอิน ยี่สิบแปด วันครับ ใครยังไม่รับก็รับได้เลยนะ เพราะว่าถ้าเราล็อกอินครบแล้วก็รับไปเลย ผมก็จะรับไปเลยนะครับ รับเก็บไปให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เรารับเสร็จแล้วนะ
A few moments later.
อ่ะ พอรับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ของทุกอย่างจะเข้าไปอยู่ในจดหมายเรานะครับ เราไปกดรับที่จดหมายอีกทีหนึ่งนะ พวกเพชรพวกอะไรต่างๆจะไปอยู่ที่จดหมายนะครับ ส่วนแสงออฟก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะ แล้วก็อันสุดท้ายครับ เป็นลูกบาศก์แพนกวินนะครับเดี๋ยวผมจะรับไว้นะ อันนี้ก็ไม่เข้าในนี้เหมือนกันนะครับ น่าจะไปที่จดหมายนะทุกคนนะ เราไปดูกันนะครับว่ามาไหม ก็ผมเห็นนะครับว่าในกลุ่มเขาคุยกันเนี่ยครับเข้ามาหมดแล้วนะ ในกลุ่มเขาคุยกันว่าลูกบาศก์เนี้ยมันเลือกออฟได้ก็คือเลือกออฟได้โดยตรงเลยนะครับ ก็มีตัดการ์ดมีออกเกาะอะไรแล้วแต่เราเลือกนะครับ แล้วก็มีป้องกันด้วยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ออฟป้องกันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ออฟป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะป้องกันการสลายป้องสายป้องกันคือการป้องกันพวกโจมตีของฝ่ายตรงข้าม เช่นดูดของชาละวันนะครับ ถ้าติดบ่อยสามารถติดได้สามครั้งติดเลยก็ได้นะ อ่า อันนี้ก็สามารถเลือกเอาไปได้นะครับ ใส่ได้นะ แล้วก็จะมีอันพิเศษอย่างหนึ่งเป็นมุดหลุมใช่ไหม หรือที่เขาคุยกันในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ เนี่ยครับ มันจะเป็นมุดหลุมแบบนี้ ถ้าใครอยากได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะในการมุดหลุม ใครอยากแลกเอาไว้มุดลองเอาไปเล่นดูก็ได้นะครับ หรือว่าใครอยากให้วัดแลกเอามารีวิวให้ดู รีวิวออฟว่ามัน skill ออกดีไหมก็คอมเมนต์มาบอกวัดได้เลยนะ แล้วก็มีกิจกรรมนี่อีกนะครับ เล่นกับส่งใบ cover นี้ก็รับไปเลยนะครับ รับไปให้หมดเลยนะ เล่น ห้าสิบ ครั้งนะ ทุกคนต้องเล่นเลยอยู่แล้วแหละ ถ้าเราเล่นกันทุกวันนะเนาะ ต่อให้ไม่ทุกวันก็น่าจะเลยครับ แล้วก็อีเวนต์ cover ทองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดอันนี้กันท้ายคลิปนะ นะครับ อันนี้เรามาพูดอธิบายก่อนนะครับ ของทุกอย่างจะถูกใส่ไปในจดหมายหมดนะครับ อย่าลืมมารับกันนะ นี่นะ เราเลื่อนลงไปก่อนนะครับ มาครับของทุกอย่างอยู่ในนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับว่าจะเป็นออฟออกกรอบไม่ว่าจะเป็นตัดการ์ดทุกอย่างจะหมดเขตในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็อย่าลืมมาใส่อย่าลืมมารีใส่กันก่อนนะ นะครับทุกคน นี่นะครับ นี่เลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปเปิดกล่องกันนะครับ เราก็มาทำการเปิดกล่อง จี้นะครับแล้วก็เปิด การ์ดกันเลยนะ นะครับทุกคนเราเลื่อนก่อนนะครับ อันนี้เป็นคลิปต่อกันนะครับผมถ่ายนั้นไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ยังไม่ได้มาอัดคลิปต่อนะครับ นี่เรามาอัดคลิปต่อจาก part ก่อนนะครับทุกคน แล้วก่อนนะหาชื่อก่อนนะ นี่ครับนี่ครับ นี่นะแพ็กเกจ การ์ดนะครับตัวละครสุดฮิตของเดือนกรกฎาคมนะครับ ปึ๊บได้ลาได้ลาปกติครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็น top สิบนะครับสิบตัวละครสุดฮิตของ S บวกนะ โอ้โหสิบตัวละครสุดฮิตใช่ครับมันฮิตมากๆเลยนะตัวนี้นะออกบ่อยมาก นะครับไม่รู้ออกมาทำไมนะครับปีศาจโลมี่นะ อันนี้นะครับแปดตัวละครสุดฮิตครับไปครับทุกคน ไป โอ้โห ยูกะครับทุกคน มันมันเลิกคิดไปนานแล้วแหละเนาะมันมันนานแล้วแหละ ต่อไป นี่ครับห้าแพ็คห้านะครับห้าตัวละครสุดฮิตนะ ตอนนี้นี่ก็น่าจะดีสุดแล้วนะดีสุดแล้วนะไป โอ้โหลาเทพจันทาดีสุดแล้วครับก็ดีอยู่นะ เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับตาจี้ดีนะครับตาจี้พร้อมเล่นได้เลยเป็นสายล้มนะครับ ต่อไปเรามาลุ้นจี้กันนะครับสุ่มจี้นะ ไปครับสุ่มจี้ ฟืบไปครับทุกคน อืม โอ้โหแจกบ่อยครั้งเลยครับ หมีเมืองแพงนะหมีจักรพรรดินะครับอันนี้เป็นวิตอรี่นะ เมื่อกี้เป็นโลมาลายนี่เป็นวิตอรี่นะครับทุกคน ปึ๊บโอ้โหรองเท้ากระโดดสีทอง มีจนแบบ ขายทิ้งอ่ะมีจนแบบเอาไปบวกแล้วอ่ะครับทุกคน ไปครับต่อไปนะ ฮึบ อุปกรณ์เขียนแบบผู้ชนะเอ้ยอันนี้ผมยังไม่มีนะ อันนี้ถือว่าโอเคนะครับอันไหนที่ยังไม่มีก็เก็บสะสมไว้ได้นะครับทุกคน ไป ยังไม่มีนะเมื่อกี้ ปึ๊บ หมวกดำโอ้ยทุกคน อันนี้นะครับตอนแรกๆที่ผมมาผมอยากได้มันนะตอนที่ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับเมื่อ ห้าหก เดือนก่อนผมอยากได้หมวกนี้นะครับหมวกเทยังไม่เข้าเลยช่วงนั้นนะครับหมวกดำนี่นะ มันสามารถกันวิตอรี่ได้สองครั้งนะครับทุกคน นะครับเมื่อก่อนอยากได้นะนี้คราวนี้ได้มันแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคเลยแล้วก็นี้ครับแสงแห่งเกียรติยศนะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปนะว่ามันสามารถเอาไปแลกอะไรบ้างก็ยังไม่ขอรับนะครับนะครับแล้วเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลยนะ ไปครับทุกคน เราก็มาอยู่กันใน ไอ ดี ที่สี่นะครับไปดูกันนะครับว่าใน ไอ ดี ที่สี่เราจะได้อะไรกันบ้าง ใน ไอ ดี ที่สี่นะครับ เราก็จะเปิดแพ็คตัวละครสุดฮิตก่อนเลยนะ ไป ฮิตห้าครับ ปึ๊บ โอ้โห ลาเทพจันทาครับ ก็ไม่มีนะ ไม่มีแต่ว่าไม่อยากได้ โอ้โห ยูกะ ไม่มีเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่มี ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ คือไม่ต้องให้มาก็ได้นะ แล้วก็ใน ไอ ดี นี้ไม่มี ไม่มีกล่องให้เปิดนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะ ไอ ดี นี้ไม่มีกล่องครับ ก็จบแล้วนะครับ เฮ้ย มันต้องมี มันต้องมีสามใบหรือสี่ใบหรือเปล่า แป๊บนึงนะ ผมดูก่อนนะ อ๋อ นี่ไง มันมีตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ โอ้โห ออโรราโจอี้นะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะ ไป ใบสุดท้าย ปึ๊บ โอ้โห ก็ยังเป็นลาเหมือนเดิมนะครับทุกคน ลา ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ในตอนนี้นะครับ เราก็เข้ามาอยู่ใน ไอ ดี ที่สามเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนะ จะมาสุ่มต่อนะครับ มาเปิดให้ทุกคนดูต่อนะครับ มาครับ จะมาลุ้นกันนะครับว่าเราหมุนมาเราสุ่มมาตั้งหลาย ไอ ดี นะครับ ว่ามีอะไรที่แบบมีอะไรที่มันสุ่มได้ดีมั่งอ่ะ เออ มา เราเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะครับ แพ็คห้าเลยเหรอ มาถึงมีแพ็คห้าเลยเหรอ โอเค มาถึงแพ็คห้าเลยนะครับ ไป ปึ๊บ ไป ไปสนีเลอบังนะครับ ไอ ดี นี้น่า น่าจะยังไม่มีนะ ก็ถามว่าเล่นโอเคไหม ก็โอเคอยู่มั้งครับ แต่ว่าไม่มีใครหยิบมาเล่นสักเท่าไหร่นะครับ เป็นตัววิกนะ ปึ๊บ ยูกะอีกแล้ว ไอใบก่อนก็ได้ยูกะนะครับ ไปท็อปสิบครับทุกคน ปึ๊บ โอ้ ได้ชูชู ชูชูหรืออะไร ไปหนึ่งอ่านว่าอะไร ชูชู อ๋อ ชูชูนะครับ โอเคนะ ไม่มีการ์ดนี้ยังไม่มีนะครับ ถือว่าโอเค อะไรที่มันยังไม่มีก็เก็บไว้ไม่เป็นไร โอ้ อาร์มี่นะครับ ออกมาบ่อยแล้วครับ ตัวนี้ ต่อไปเราไปลุ้นจี้กันนะครับ ไป ลุ้นจี้กันนะครับ ตอนนี้เป็นจี้หมวกสุดฮิตนะ มาครับ จี้หมวกสุดฮิต ไปครับ โอ้โห หมวกสุดฮิตครับทุกคน หมวกรถเลื่อนขี่ม้า มันฮิตตรงไหนวะเนี่ย ฮิตยุคไหนเนี่ย โอ้โห มา นี่ของอะไรอะ หมวกแล้วมันต้องเป็นอะไร โอ้ย โอ้ย ตุ โอ้โห ทุกคน ดีนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบกระโดดนะ ดีนะครับ อันนี้เอาไว้เล่นกับพวกบียองลังอะไรปะ เออ ที่เอาไว้เล่นกับพวกบียองลัง พวกเอื้อยอะไรปะครับ เพราะไอดีนี้มีเอื้อยอยู่นะ ก็ถือว่าดีนะครับทุกคนนะ ก็ถือว่าโอเค ถือว่าใช้ได้ครับ สำหรับของฟรีที่เราสุ่มมานี่เป็นกล่องวิตอรี่นะครับ อ๋อ แทมโบลีนนะครับ อันนี้แจกบ่อยแล้วนะ หลังๆมาอันนี้แจกบ่อยนะครับ อันนี้เป็นลมละลายนะครับ จี้ลมละลาย มีจักรพรรดิอีกหรือเปล่า เอ้ย อะไรอะ ทัมโบลีน อัน อันตรา อิเล็กทรอนิก อืม อันนี้ผมไม่ ไม่ ไม่ได้นะครับ ไม่เคยมีนะ อันนี้บอกว่าอะไร เมื่อตกพื้นที่ของฉัน สิบเก้า เพิ่มค่าผ่านทางสองเท่าและย้ายไปยังพื้นที่ของฉันทันที แล้วดึงฝ่ายตรงข้ามสี่ช่อง มาหลังมาตก อืม ก็คือแบบเคลื่อนย้ายไปแล้วก็ดูดอะไรเงี้ยครับ ไม่น่าจะได้ใส่ น่าจะมีจี้อื่นที่ดีกว่านี้นะครับทุกคน อืม ก็เดี๋ยวเราไป ไอ ดี ต่อไปกันเลยนะครับ ลุย เราก็มาอยู่กันใน ไอ ดี สุดท้ายแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มอีก ไอ ดี หนึ่งนะ อ่า ไอ สาม ไอ ดี ที่ผ่านมาก็มี ไอกระโดดสปริงนะครับ ที่เป็นของดีแล้วก็หมวกดำที่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ดีในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าผมเคยอยากได้มาแล้ว ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นดีสำหรับผมนะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อนะครับ ในแพ็กการ์ดต่อนะครับ ไปลุย ฮึบ โอ้โห เว เวต้านะครับ ตัวนี้นะ ก็โอเคอยู่นะครับ มีช่วงหนึ่งเห็นบ่อยๆอยู่นะ หลังๆนี้ไม่มีแล้ว โห โอโรล่าโจอี้ โอ้โห ไม่ มันแจกบ่อยไปครับตัวเนี้ย ไปครับต่อ ท็อปแปด โอ้โห โอ้โห ทุกคน โกลเด้น เท เทพีเหรอ อย่าหาทำเด้อ ตัวนี้แบบแจกบ่อยมากนะครับ ทุกกิจกรรมการรวมจะมีตัวนี้นะครับ แล้วผมก็จะรวมได้ตัวนี้บ่อยมาก มาครับต่อไป ฮึบ โอ้โห เกรดครับ ทุกคน ตัวนี้ก็แจกบ่อยเหมือนกันครับ แล้ว แล้วกล่องจี้อ่ะ แป๊บนึงนะครับ กล่องจี้ไปไหน กล่องจี้ละเฮ้ย ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่อง watGamer ด้วยนะครับ watGamer จะมาทำคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆลงเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ